มุมนี้โลกนันเน้นจะจัดยิงไปขาแตก มุมนี้ยังไงเอ่ยเดเทก็ขึ้นมากับเขาเลยครับ แล้วดูฮะ
ครับ
โอ้โหแล้วดูรอดักสุดด้วยค่ะเจอปู่ชิวขอไปอยู่โรงน้ำมัน
โอ้ย ของทีมนะ โอ้ยเนี่ยสองลูก โอ้โห
โอ้โหอยู่ไม่ได้หนูรีนบอกขอไม่อยู่ก็ได้ไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยเพชรเด็ด
แล้วเป็นเพชรเด็ด
ถูกต้องค่ะมิรามาเหมือนเดิมเปิดการแข่งขันมาเลยแมตช์ที่ห้าแล้วเป็นแมตช์รวมของการแข่งขันทั้งหมดนะ
ถูกต้องฮะลายเครื่องบินครับมาจากทางด้านขวาของอิมพาล่านะไปจบทางด้านซ้ายตรงกลางนะครับผมก็ถือว่าบินกลางๆอยู่นะแต่ทีมที่ลงล่างสุดหรือบนสุดเนี่ยก็อาจจะลำบากหน่อยในเกมนี้นะครับ
ถูกต้องครับ
แต่ก่อนอื่นเลยนะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะลีโอค่ะรวมกันมันกว่านะอย่าลืมติดตู้เย็นกันไว้ด้วยนะคะมาชิตะค่ะ
ครับผม มา
Republic of Gamer นะคะแต่ว่าตอนนี้
อืม
Best Player ขึ้นมาก่อนขออนุญาตขั้นนิดนึงนะคะ Best Team มิรามาตอนนี้เป็น Purple Moon ค่ะ
ครับ
Kill Point อยู่ที่ สิบสี่ Total Point ยี่สิบสี่ นะคะ ที่สองค่ะ
อืม
MiTH หรือว่า Made in Thailand Kill Point อยู่ที่ สิบห้า แล้วก็ Total Point ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เมื่อกี้ทีมเมเยอร์มาจาก
ครับผม
E Arena นะ
อ่าถูกต้องฮะแล้วก็ต่อเนื่องอย่างเมื่อสักครู่นะก็ต้องขอบคุณทางด้านของ
ครับผม
ASUS อาร์ โอ จี ด้วยนะรวมไปถึงทางด้านของ Gatsby และที่สำคัญเลยนะขอบคุณทางด้านของ
ใช่
Krafton ด้วยนะครับผมที่สนับสนุนเงินรางวัลกันมานะครับผมแล้วก็รวมไปถึงต้องขอบคุณ
ใช่ครับผม
Organize ของพวกเราทั้งคู่นะครับผมก็คือ Attack อ่า Attacker Clan แล้วก็ เอฟ พี เอส Thailand นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าโอ้โหวงมาแล้ว
อ่ะวง
อืม
ขวามาเลยคือเรียกว่าต้นสายนะ
คือวงคล้ายๆกับเมื่อวานในเกมแรกแต่
ครับ
อืมใช่
ว่าจะขึ้นสูงไปเล็กน้อย
ค่ะ
ถูกต้องแล้วเป็นวงนี้เนี่ยคนจะจับจ้องไปที่บุรีรัมย์
อ่
ว่าจะได้อยู่ค
โอ้โห
า
รบสี่ในช่วงต้นเกมหรือเปล่า
ใช่
นะครับผม
โอ้โห
ต้องมาดูฮะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนปรับแก้อะไรกันหรือเปล่าสำหรับบุรีรัมย์นะ
อืม
แต่ที่สังเกตเมื่อกี้ E Arena ซิซี่เนี่ยไปเขาเรียกว่าเกาะเกาะฝั่งขวาไว้
อ่า
ดูว่าจะมูฟไปให้ซิซี่เนี่ยมูฟไปหาหรือว่ามูฟไปหาซิซี่กัน
กับชาร์เปอร์นะที่แต้มเท่ากัน
อืม
คือ
ค่ะ
ครับ
อีเทนเนี่ยเล่นลำบากกว่าอะไรกว่า แต่แต่มาดูตรงนี้ก่อนดีกว่าฮะสี่เจ็ดเลือกไหลเข้ามาเอาแล้วเป็นเจมซ่าอุ้ยเหลือหนึ่งและโดนรับมาต้องปั๊มยาก่อนครับผมจังหวะนี้ยังไงทางด้านล่าง
อ้าว
เพื่อนยิงกดให้อยู่แต่ตัวเองอู้เหลือสามเท่านั้นเองนะฮะ จะออกไปเล่นเลยหรือเปล่าแต่ตัวเองโดนยัดแน่นอนครับผมโอดูสเกิร์ตนำทัพขึ้นมานี่ไงปฐมพงศ์แต่ว่าแลกกับทางด้านของเจมซ่าไปฮะจะเดินเข้ามาเทรดได้หรือเปล่าเจไดเจ็บหนักเหมือนกันแล้วไหลเข้ามาแบบนี้เรียบร้อยโอดูสเกิร์ตได้ปฐมพงศ์ไปอีกหนึ่งครับโอ้โห
เข้าหัว อ้าวแล้วดิแล้วธนดลนะเข้ามาเติมจังหวะนี้ครับแต่ว่าเพื่อนเนี่ยน็อกดาวน์ไปสองแล้วฮะโรติเต็ดก็เหมือนจะมาค้ำเนินทางด้านหลังให้ก่อนนะเพิ่งจะขยับเข้ามากันแล้วตรงนี้ซูเปอร์แจ็คปิดทางด้านของปฐมพงศ์ไปก่อนเอาเลยฮะที่ยืนอยู่ตรงนี้กลายเป็นสามต่อสองของทางด้านธีรทรไปแล้วธนดลเอาได้ครับผมเป็นทางด้านของเจไดและปิดออกจากเกมไปแล้วเป็นปาดอีกหนึ่งโอ้โหเก็บไปสอง
อ๋อ
ดีไฟใส่มาต่อเนื่องเลยฮะธนโดนเก็บเอาดูสเกิร์ตไปแบบนี้ถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับแบบทีไฟส่วนใครใส่ปฐมพงษ์ไปก็ นะลบสามไป
โอ้โห
เหงาเลยเหรอ
มีแวะด้วยนะ
โอ้โห
แล้วเหลือซูเปอร์แจ็คคนเดียวค่ะ ที่มาชาร์จกับธีรทรไฟเอาแล้วค่ะ ตอนนี้ธีรทรไฟเหลือสองคน
เฮ้ย
แล้วธนดลชุบเจมส์ซ่าอยู่
ดึง
grenade ลูกนี้ปปิดงาน
แฟดแฟดครับ
เป็นแฟลตเป็นแฟลต
อ๋ออ๋อเขาไปเฮ้นึกว่าจะพัก grenade มาแล้ว
แล้วนี่ฮะเปลี่ยนมาเป็นลูกซองก่อนเลยฮะแต่ว่าเขาได้ยินเสียงนะต้องดูว่าจะตัดสินใจชุบหรือว่ายังไงธนดล
โอ้โหแล้วถ้าเป็นมีไฟสักหนึ่งลูกเอาไม่มีครับตรงนี้นะโดนไม่มี option ถ้าไหลเข้าไป
เฮ้ยแล้วชุบได้โอ้แต่ว่าทางออก
จะออกยังไง
ทางออกมีทางเดียวผมแล้วเขาล็อกรออยู่แล้วนี่ไง
เรียบ
เป็นทางด้านโอทูสเกิร์นะไปก่อนเลยรถเสร็จโดดเข้ามาหน้าต่างขวามือ
นี่ไงไฟ ไฟหนึ่ง
ปึ๊บ
และโดนสี่สิบหก
เอาน้ำฉีดอยู่ เอาน้ำฉีดอยู่ในห้องน้ำ
ไม่ใช่ไม่ได้ต่อสายไว้ครับตรงนี้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห แล้วยังไงดีอ้อมามุมนี้ธนดลเข้ามาในบ้านยังติดไฟอยู่ แล้วซูเปอร์แจ็คใช้ลูกซองเดินมายังติด smoke แล้วออกมา
เอาโดนไฟเหมือนกัน โดนไฟเหมือนกัน
ใจเอ๋โอ้โหได้ไปก่อนหนึ่งน็อกดาวน์ก่อนที่จะจบออกไปอันดับที่สิบหกครับผม สี่เจ็ด Gaming
โอ้โหเข้ามาชาร์จเขาแต่ว่า fight ของธีรทรไฟเนี่ยแข็งกว่าค่ะยังไปกันต่อได้แล้ว reset ขึ้นมา
เฮ้ย แล้ว อี ที เอ็น นะมาด้อมด้อมมองมองครับผมแต่เหมือนจะเป็นจังหวะการ move ของเขานะน่าจะอ้อมไปอีกทางหนึ่งครับผม
หลังจากไฟตรงนี้นะครับผมทำให้หนึ่งข้อความจากนักแข่งนี้ดังก้องเข้ามาในหัวผมเลย
นั่นคือ
เฮ้ย
พี่ใส่ผมไว้ในแฟนตาซีเดี๋ยวผมเอาคะแนนให้พี่เอง
เออ
<laughs> ดังกล้องมาเลยอ่ะดังกล้องครับ
ต้องเข้าวงด้วยนะ
อืม
ไม่มีรถด้วย
อืม
แต่ว่าวงเนี่ยจะไปไหนฮะถ้าดีดขวาอีกนี่บันเทิงแล้วพึบมาตรงกลาง
อ่าฮะ
แล้วบอกเลย
เอ็ดดี้นะจุดของเอ็ดดี้คือ
อ๋อ
ค่ะ
สวยงามอยู่ครับ
ครับ
แต่กลางวงคือแน่นๆเลยที่จะมีปัญหาคือ Purple Moon กับ Sharper นี่แหละคือต้องลายเดียวกันอีก
ครับผม
จังหวะเข้าวงก็ต้องรอคนในวงรอดักอีก
ใช่แล้วฮะแต่เหมือนวงจะคล้ายๆกับเมื่อวานนี้นะที่ยังเกี่ยวๆกับทางด้านของอิมพาร่าครับโตแล้วเรียบร้อย
อ้าวแล้วไหลมาแบบนี้จะเล่นเลยหรือเปล่าอ้าวถ้าเอาเลยมีอีกอุ้ยมี damage ติดด้วยครับแต่ว่ารถคันหลังจะได้บายส่วนหรือเปล่าครับแบบนี้ไม่ได้สนใจอ้าวโอ้ยโดนอีกเคยสามนัด
สองนัด โอ้ยโดนสอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย น็อกไหมบานาน่าวันโอ้โหยังรอดไปได้อ่ะเกือบ
โอ้ย
เอาเรื่องนะ
เหมือนกันนะ damage หายไปครึ่งหลอดในสองคนเลยค่ะ เอฟ ดับเบิลยู
นี่ถึงบอกครับตอนนี้มันเป็นแบบว่าปืนที่ดีจริงๆนะปืนเคาะ
ค่ะ
ใช่ฮะ แล้วขอต่อ
ตรงนี้
อ้าว
มุมนี้ก๊อตแมวยังไงครับผม เอส แอล อาร์
อุ้ยเข้าหัว
นี่โอ้ ยความแรงมาต่างกันนะตรงนี้ฮะ
เดี๋ยวยังไม่จบนี่ไงอิงสุดท้ายไปได้บอลเซนจนได้ครับผมจะโดน
ยังไง
kill steal โดยก๊อตแมวหรือเปล่าเป็นชอปเปอร์ครับผมเก็บงานตัวเองจนได้ฮะ
ครับ
เออ
ครับผม
เอาฮะทางด้านของ Purple Mood ก็หลังจากที่ติดกับชาร์เปอร์นะตอนนี้ขยับเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้ววงอัปเดตมาทางล่างซ้ายมือซึ่งแอตแทกของเรายังยืนโซนกันไกลอยู่นะแล้วนี่ไงโอ้โหเขาไหลมาจากขอบวงครับผมแล้วเจอหน้าของเจเยอร์
อืม เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย เหมือนกำลังจะหมูพอดีนะตรง
เรียบร้อย ค่ะ
ใช่ฮะ
นี้พอหมูเก็บไปหวานๆเลยครับผมคิวนี้
โอ้โหแต่ว่าคือแอตแทกของเราเล่นปิดวงสวยแล้วแต่ว่า Purple Mood เกมนี้เล่นช้าจริงเพราะว่าติดกับชาร์เปอร์นะกลายเป็นว่า
ใช่ครับ
มาจากใน blue zone นะเฟสที่สามนะฮะเพิ่งโผล่มา
อืม
ใช่ค่ะ
เล่นได้ยังสวยงามอยู่ครับผมและเจมส์จะเอาคืนได้หรือเปล่าตรงนี้ธวัฒน์เอาไปครึ่งหลอดเบลมอสไปได้พอช มายังเคาะอยู่ครับผมเจมมี damage ด้วยเอ้าแล้วเพื่อนบางลายให้อยู่
โดนหนึ่ง
รอดไปได้ครับผมเหมือนจะกระสุนยังไงจะซ้ำตัว
ยังไง
เออาร์ต่อเอ้ยทิมเลยและเรียบร้อยครับผมเจมาไปได้ทันเดอร์ตัวที่สองสเปรย์ไปแล้วโดนเคาะมาไกลๆต้องหลบไปก่อนและ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชนเลย
โอ้โห
เรียบร้อยไม่ได้เหลือสามแล้วนี่เอาแล้วไม่โดนนะของไปได้ไปโดนบอโบสอีกหนึ่งครับพอมูโดนตองเคไปลงนั้นได้เจมมาจนได้อีกอีกมุมหนึ่งนูลินก็น็อกเหมือนกันครับผมตอนนี้บอมูเหลือสองคนที่ยังเล่นได้เจมเก็บทันเดอร์ไปครับผมต้อง
โลกนัน
pop smoke ขึ้นมาก่อนนะตรงนี้แล้วไอ้กูดูเสียไปได้ธนวัฒน์เอาแล้วฮะได้เขาไปหนึ่งตัวแต่ตอนนี้หายไปสามแล้วครับผมสำหรับพอมูด
เอาแล้วตอนนี้เราต้องล็อกรออยู่ครับมุมนี้เหลือทางด้านของฟลุกกี้นะทางด้านนอกแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยมีทางด้านของโลกนันนะที่แจมเข้ามาด้วยฮะต้องดูว่าจะได้หรือเปล่าแล้วเดินปาดมันเลยครับแล้วปิดทางด้านของเบอร์เบอร์มูดจบอันดับที่สิบห้าครับผม
ใช่ค่ะ
ได้ไปหนึ่งแต่ว่าเสียหมดเลยนะครับผมตองเคมาแจมไปหนึ่งคิวนะฮะฝ่ายเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็โลกนันไม้ด้วยนะจากไกลๆคือตอนแรกเนี่ยพยายามที่จะซ้ำให้ได้นะเจมแต่ว่าไปโดน
อ่า
steal kill มา
ถูกต้องฮะ
ใช่ครับผม
ยังดี
เฮ้ย อันนี้ยังไงมาด้วยหรือเปล่าโอ้แล้วเขาอยู่คนเดียวนะทางด้านของ เอ จี นะแต่ว่าบ้านตรงนี้เป็นขอบวงแล้วโดนลากสเปรย์มานำทีมมาก่อนนะแล้วเพื่อนที่อยู่ข้างหลังเฮ้ยโอ้โหไร้บายยิงมาเลยฮะมันสักครู่เบสเด็ด
โอ้โหแล้วมีจูริโอที่มองอยู่ไกลๆก็ค่ะตรงนี้มีสามทีมด้วยการแวมไพร์คิว
ครับ
ซี โอ้แล้วมี เอ็ม ไอ ที เอส ด้วย โอ้ชิวก็ไม่ได้เสียน็อกดาวน์น็อกดาวน์ที่สองแล้วนะคะเสีย back to basic โอ้ตอนนี้เนี่ยมีประเด็นค่ะเพราะว่าต้องหาพื้นที่ในวงแล้วปู่ชิวไปเก็บเสียไปได้ค่ะเอาแล้วคิวแรกมาแล้วค่ะจาก Day Trade Gaming เคาะอยู่ไกลๆจูริโอจะหาน็อกดาวน์จาก เอ็ม ไอ ที เอส โน่แต่ว่าไกลไปหน่อยแต่มุมนี้ค่ะ คิว ซี อ้อมมาเล่นเนินตรงบ้านของ เอ็ม ไอ ที เอส แล้วดูดักแมนกับโรกนันมาอยู่กันสองคนค่ะแล้วใกล้ๆมีอัลมอรี่เกมมิ่งด้วย
อ้าว แล้วเนินตรงนี้นี่คือโอ้โหถ้าคนมีมีคนเล่นฝั่งตรงข้ามของ
อืม
เอ็ม ไอ ที เอส เนี่ยเขาจะออกมารับทางด้านของ คิว Confirm ไม่ได้นะต้องดู
ครับผม
อืม
ฮะว่าจะโดนปิดหรือเปล่าแล้วเลลิกครับไปได้บานาน่าวันโอ้โหแล้วเป็นเบลมอสมาคิวสตีลไป
โอ้โห เละเทะจะเอา โอ้โห
โอ้โห
เหมือนแบบว่าวางไว้นิ่งๆให้เบลมอสมาล้าได้หวานๆเลยนะตรงนี้และเรียบร้อยครับ เอฟ ดับเบิลยู เป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่มีแต้มครับ
ครับ
โอ้โหเป็นบอทฟุกนะเก็บ just moment ไปคนสุดท้ายค่ะแล้ววงโอ้กลางวงคือ คิว ซี ที่เพิ่งเข้ามาตรงบ้านของ เอ็ม ไอ ที เอส นะ
อย่าบอกนะว่าเกมนี้
เฮ
เฮ้ย
้ย เกมนี้คือ
โอ้โห เอามาแล้วดิ
เอ้ย
เขากลับมาแล้วดิวงแบบนี้
โอ้โห
เอาละ เดินออกขวาไปมากเนี่ยก็จะเจอกับคิวคอนเฟิร์มนะแต่ต้องดูฮะ
หรือว่าจะโดนแซนด์วิชเลย
เฮ้ย
เอาละดิ
แล้วอยู่กันสองคนเนี่ยนะ เอ็ม ไอ ที เอส ดูค่ะว่าจะ secure พื้นที่นี้ได้หรือเปล่า
ครับผม
อืม
นี่ฮะ แต่ถ้าโอ้โหเนี่ยคือมุมนี้จริงๆก็เลือกไหลไปรวมกับเพื่อนได้นะต้องดูครับแล้วจูริโอฮะไปได้ทางด้านของเอ็ดดี้น็อกดาวน์ลงไปก่อนแล้วหูปะทะกันนอกวงอะประเด็นแล้วจูริโอไปเอาก๊อตแมวอีกก๊อตแมวส่วนทางด้านของปีเตอร์แมสไปแล้วจูริโอปิดทางด้านของเอ็ดดี้ฮะ
เอา เอา โอ้โหหมดเลยครับผมตรงนี้สองคนของบุรีรัมย์
โอ้โห
ครับ
ส่วนแวมไพร์ยังไงเอ่ยสกีดไปเจออีกหนึ่งจะได้หมดเลยหรือเปล่าผ่านมาผ่านมาตรงนี้ อืมยังรอดอยู่ครับผม
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ยังรอดอยู่ เอ้ยเอ้ยแล้วเจมไม่ได้ชอปเปอร์อีกทางด้านหนึ่งตรงนี้ยังยิงอยู่สกีด
โอ้ยคนสู้ชีวิต
ไม่ได้นะ
โอ
สกีด้ เอ้ยแต่มุมเนี้ยยังอยู่ในระยะนะเอาด้านหลังมีมา อี ที เอ็น
อื้อหือ
โอ้โห
นี่ไงอีเทนไหลมาแล้วแล้วโดนไปหนึ่งครับผมเป็นตะกี้ละเก็บสองเลยหรือเปล่าลดลดดันลดดันแล้วตะกี้อุ้ยโดนสวนมาแล้วเจคอบไปได้
อ๋อ
เจ เค อาร์ ครับผมเหมือนจะเป็นคิวสตีลมานะตรงนี้แล้วโนด้าไปได้เบซิเกอร์ครับไฟกัน สามสี่ ทีมาตรงนี้
ถูกต้องแล้วไหลมาเพิ่มอีกสองคนแต่ว่ามุมนี้เนี่ยจะได้หรือเปล่าฮะจ๊อบแจ๊บกับจูริโอแล้วคือเจ็บบูโซนมาด้วยนะแบบนี้
นี่ไง เอาปืนยก
เอ้าแล้ว แม่มีไม้ปิดพอดีแล้วจ๊อบแจ๊บไปได้หน้าของเบเซเกอร์ก่อนแล้วก็แมนเอาทางด้านจ๊อบแจ๊บไปเหลือจูริโอคนเดียวที่เนินทางด้านหลังนะแต่ต้องดูว่าเหมือนจะเรื่องที่จะลากแรงพอยต์หรือเปล่าเนี่ยชี้ขวา
เรียบ เรียวไหลมามุมนี้กลายเป็นว่าเจ้าแมนจะได้ยิงฟรีด้วยหรือเปล่าฮึบ
ฮึบ
หมุนมาเช็คซี่ไปได้เบลมอสน็อกดาวน์แต่เหมือนจะ save อยู่นะครับมุมของเบลมอสเอ้าไม่ save ด้วยเลยลิแล้วสเปรย์ไปเรียบร้อยเลยครับผมเป็นพอส
โอ้ยเลยไป อ๋อ
ไม่ใช่ด้วยเป็นเอ็กโคซิตฮะ
โอ้โห นี่ไง MiTH ที่รออยู่แล้วใกล้ๆค่ะ สาม fight ตรงนี้เลย ตัดภาพมาที่ Attack All Around กับ Gosen
นี่ฮะกลับมารวมบ้านเดียวกันนะแล้วนี่อะไรอีกครับไปโดนบูโซนะบีบน็อกดาวน์ไปแล้วดูการเดินของแจนกูลอฟอยากจะได้คิวตรงนี้
เฮ้ย หนึ่งสามเหรอ หนึ่งสามเหรอจังกุลอฟ
โอ้โห ออกมาเล่นคนเดียวโล่งๆแบบนี้เลยด้วย แล้วเดินมาตรงนี้ที่หน้ากองฟางอีกก้อน กลับไป กลับมา แล้วเป็นเลอีค่ะ ไปได้เลอีน็อกดาวน์ไปโอ้โ
อ่า
วงกำลังจะไปตรงไหนเอ่ย
ห
วึบ
เฮ้ย
ตรงกลาง
ชัดขึ้นเรื่อยๆ
เอาละ
เฮ้ย
ตรงนี้
ต้องรอดู
ชัดเจ น คิวคอนเฟิร์มยังมีพื้นที่เล่นในวงค่ะ
ครับ
แล้วก็ MiTH
อืม นะ
ใกล้ๆเนี่ย เอ จี คือเขาเนี่ยกันโซนอยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนว่าบังคับต้องเข้าแล้ว
อุ้ย
โอ้โหเนียนเนียน
หวานเจี๊ยบเข้าหัวหนึ่งเอ้าอีกหนึ่งนัด
โอ้ยโอ้ยอุ๊บ
โอ
เรียบร้อยแจงกูลอฟตอนแรกแม่คิดว่าจะพลาดซะแล้วแต่ไม่มีมุมให้หลบครับผมแจงกูลอฟสุดท้ายไปได้อิงจนได้ครับ
้ย
โอ้แล้วเพื่อนที่เหลือฮะตอนแรกวิ่งไปลานโล่งนะต้องวิ่งกลับมาเลยฮะเพราะตอนนี้แจงกูลอฟเนี่ยเห็นตำแหน่งแบบชัดเจนเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าเหมือนจะรู้ตัวตรงนี้ต้องถอยกลับเข้าไปในตัวบ้านก่อนนะเพราะเขาโถมมาถึงสองคน
อืม
ถือว่าตัดสินใจได้ดีนะเจคล็อกคือมาแล้วได้หนึ่งคือไม่เอาต่อนะไปกลับไปรวมกับเพื่อนสามคน
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยโดนเสียไปแล้วหนึ่ง ต้องเล่นแบบ
อืม
safe safe ก่อนค่ะ
นี่ฮะไหลกลับไปรวมบ้านเดียวกันก่อนนะสำหรับ
เอา
MiTH ครับ
เลือกที่จะมารวมบ้านนี้ครับ
อืม
โอ้โห เป็นบ้านแบบว่ารอรับขอบวงได้นะ
ตัดมาตรงนี้ครับผมมีอารีนามีโกเซนผ่ากลางขึ้นไปแล้วเป็นโลกนานครับไปได้ซิซี่โลกนานมุมนี้โอ้โหยิงฟรีจัดเลยครับผม
โอ้โห ยิงข้ามมาเลยฮะตรงนี้ต้องรอดูว่ายังไงดีแล้วเห็นว่าดีเป็นเจคอบ
โอ้โหเจคอบมาอีกหนึ่งครับผมมุมนี้ไมเทสยิงได้ สามสี่ ทีมด้วยกันครับผมตามมาตรงนี้ฮะลิวกับบาการิก
ยังไงแล้ว
ไปไป
โมโลทอฟเผาไปแต่อ้าววิ่งมาโดนเฉยเลย
เอาเอาเอา เอาเอาเอาโอ้โหไม่ดูเลยธนดลครับผมตรงนี้ไปได้ตองเค
แม่
อูตอนนี้คือไฟกันแบบนัวจัดเลยนะเจมส์ซ่าไปได้เลนเจอร์เอ็กซ์แล้วธนดลโดนเลนเจอร์เอ็กซ์เทรดกันไปครับผมตรงนี้บาการิกกับลิว
โอ้โหแล้วดูว่าตัวผู้เล่นเนี่ยเยอะกว่านะแต่คิวคอนเฟิร์มผมว่าถ้ามี fight ตรงนี้คิวคอนเฟิร์มรอปิดแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเนินตรงนี้ยังไม่ต้องปะทะกับใครครับแล้วธนดลกำลังจะถูกชุบโดยเจมส์ซ่าน่ารักนะแต่เขายังเหลือซิกแซกนะ
ใช่ค่ะ
อืม
อันตรายเหมือนกันนะถ้าเลือกจะชุบแล้วเฮ้ยเฮ้ยใคร
โอ้เข้าหัวเข้าหัวเอาเอาหลังยิงมาหาไม่เจอเฉยเลยฮะเจมส์ซ่า
อ๋อเป็นซิกแซก โอ้
โอ้โห
เอ้า
หมุนอยู่นะ แล้วริวค่ะ ไปเกรเนตได้บากาลีค่ะ แล้วพอเซอร์ไปน็อกเจมาได้ แล้วซ้ำจากเกมไปเลย เจมไปได้โมโลทอฟโอ้โหเรื่องนี้ kill feed ขึ้นรัวๆซิกแซกได้ kill จากทีทอนไฟอ้าวที่รออยู่แล้วค่ะ โรนันไม้ก็มาแจมเหมือนกันได้โรซิเตเจอาร์ไป
อู้ตอนนี้ หกทีมเข้าไฟพร้อมกันหมดเลยฮะท่านผู้ชม
ต้อง เอาฮะแล้วตรงนี้ยังเหลือกันอยู่สองคนนะสำหรับ เอ จี นะ ค่อยๆแง้มมาแล้วหืม timing พอดีแล้วโผล่มาแบบนี้เปิดไปก่อนครึ่งหลอดแต่หูสวนมาเจ็บอยู่เหมือนกัน
อืม แม่ไม่ ไม่ติดหัวฮะเมื่อสักครู่นี้
ใช่ฮะ
เหลือคนเดียวครับผมโอเซน
ใช่ค่ะพอสเตอร์เหลือคนเดียวแล้ว เอ จี เนี่ยเขารู้แล้วนะ จังหวะนี้ปาไปก่อนแล้วหูชิ่งมาพอดี
แปดคืน
ดักมาเหมือนกันค่ะพอสเตอร์ยังไงต้องเล่นจังหวะก่อนว่าเขาเหลือสองคน เอ จี เดินคู่มาพร้อมกันแบบนี้พอสเตอร์
อุ้ย
อุ้ยเข้าหัว
ให้หัว
ติดหัวโอ้
โอ้โห
แต่ว่าเป็นริวค่ะเก็บพอสเตอร์ไปได้โกเซนเรียบร้อยจบอันดับที่แปดไปค่ะ
โหย
ถูกต้องอ่ะเอาเอาเอา
ใช่ครับผมจะเปิดที่ตอนแรกมีปัญหาหนักจัดๆแต่สุดท้ายลากเข้ามา top เจ็ดจนได้แปดไปเจอติ๊กแซกครับผมขออยู่มุมนี้โลกนันเน้นจะจัดยิงไปขาแตกมุมนี้ยังไงเอ่ยเดเทก็ขึ้นมาอีกทางด้านหนึ่งเหมือนกันแต่ถ้าขึ้นมามุมนี้โลกนันจะยิงฟรีด้วยหรือเปล่า
โอ้ยโดนอีกหนึ่ง โอ้โห
แล้วเป็นปูชิวผมเก็บแหลนเจเอ็กไปฮะโอ้โหแหลนเจเอ็กนี่น็อกดาวน์รัวๆเลยแต่ว่าเก็บ kill ไม่ได้ครับ
ถูกต้องครับผมแล้วดูว่าเมื่อสักครู่ในโลกนั้นกระสุนเหลือแค่สิบเอ็ดนัดเท่านั้นนะถ้าเกิดว่าใช้หมดตรงนี้เนี่ยเดเทอาจจะขยับได้ง่ายขึ้นหน่อยฮะแล้วเห็นตัวไกลครับเป็นทางด้านของดักแมนเขาไล่ไปก่อนนะส่วนโลกนั้นเหมือนจะติดอยู่ตรงนั้นแล้วฮะคิวคอนเฟิร์มก็เหมือนจะรอปิดทางด้าน เอ จี แต่ว่ามีแอตแทกออลาวเนี่ยไหลเข้ามาทางด้านหลังนะแล้วริวครับไปได้ด้านเจ้าแมนนะออกจากเกมไปก่อนนะจบอันดับที่หกไป
ใช่ครับ อูตอนนี้ชิลสุดเป็น
โอ้โห
MiTH
ค่ะ
ครับ
ถึงไก่นะท่านผู้ชม
ถูกต้องอ่ะ
มีโอกาสนะ แล้วก็ต้องบอกว่ามีการไป steal kill มาได้เรื่อยๆด้วยจากโรคนันใหม่
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสามทีมหนักซ้ายหมดเลยแล้วเดเทดเนี่ยอยู่นอกวงทีมเดียวต้องไหลเข้ามามุมนี้ตัวใน
อืม
MiTH ไม่มีใครไปยุ่งกับเขาเลยครับ และดูฮะ
ครับ
โอ้โหแล้วดูรอดักสุดด้วยค่ะ
โอ้ย
เจอปู่ชิว ขอไปอยู่โรคนันใหม่แล้วต้องเปลี่ยนมาเป็นบาริวยังไง
เนี่ยกระสุนหมด
เปลี่ยนมุมก่อนมุมนี้ไม่เห็น มุมนี้ไม่เห็น
ศูนย์ไปแล้วฮะศูนย์ทับศูนย์
โอ้
โลกนัน
อยากใช้แต่กระสุนมันหมดแล้วดิ ยังไงดีริวกับอาเรไซคอนกันเหลือกันสองคน เอ จี แล้วมาคอสแจมแจมกับ
อุ้ยเข้าหัว
เอ็มไอ ที เอส เก็บเอ็กซ์ซิโอ้โหเจ็บเหมือนกันนะน่ะ
โอ้โหระยะนี้แต่ว่าก็ยังติดงานกับทางด้านของคิวคอนเฟิร์มนะแล้วลากไปยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม
เห็น โอ้โหริวนี่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเข้าฝักจัดๆนะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วยังไงริวนี่พูดถึง
แล้ว
โอ้โหโดน damage มาเลยขออนุญาตใช้ first aid ก่อนเลยนะ
โอ้แต่ยาเยอะมากๆอยู่ครับผม
ครับแต่ดูจากมุมนี้เนี่ย เอ จี เล่นยากสุดแล้วฮะขยับไปไหนไม่ได้เลยฮะตอนนี้
ใช่ครับ ง่ายสุดคือทีมนี้ครับผม
ทีมนี้คือ
Made in Thailand
เอ
จริง
อ
เลือกพื้นที่
เลือก position ได้สวยมากนะ คือตอนแรกนึกว่าจะทิ้งบ้านนี้แต่ว่ากลับมาเล่นต่อแล้วเจขอบคออยู่อเลไซก่อนขับมาหาบังเกอร์กัน
ถูกต้อง
อ้าว
ก่อนเลยมุมนี้เอ้ยมีมุมให้เล่นอยู่
แต่ว่าต้องดูครับเพราะว่ามีโลกนันเนี่ยอยู่แยมโลใกล้ๆเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
แต่มาคนเดียวนะเพื่อนที่อยู่ข้างบนนะ เหมือนจะรอเล่น high ground ไปก่อนแล้วหืมไอโคสิตโดนมาครึ่งหลอดแล้วผมต้องหลบไป reset เลือดกันก่อน
เฮ้ยแล้วคิวคอนเฟิร์มอยู่ใกล้ๆกับทาง
เนี่ยโอปอน
เอ จี ค่ะ แล้วโอปอเนี่ยเมื่อวานเนี่ย on fire มากนะ เดี๋ยวต้องดูว่าวัน
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
นี้จะมาอีกหรือเปล่าคะเฮ้ย
อุ้ยหมุนไปทางนี้
แล้วหมุนไปโฟกัส เอ เอ เหรอ เฮ้ย
อ่าโอ้ยนี่ภาพคล้ายๆกับเกมสุดท้ายเลยนะ
ใช่ฮะ
เลือกไหลไม่รู้จะไหลไปไหนเลือกไหลขวาครับผมมุมเดิมและเป็นแอตแทกของเราทีมเดิมแต่ต
โอ้โห
โอ้โห
อนนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะว่าแจงกูลอฟเบรกไว้ได้สองคนด้วยกันครับผม
รอบนี้เขาอยู่กันสามคนไง รอบก่อนอยู่สองแล้วริวค่ะไปได้โอปอนกับสติลคิวไป
เอา โดนคิว ใช่ครับผมโอ้โหติวคิวไปหนึ่งฮะและหมดเลยฮะ
เอาหมดเลย
โอ้โห
อ้าว แบบนี้กำหมัดนะเจนกุโรบอกกำหมัดค่ะเอโกสิบไปเนาะปู่ชิวมาได้ที่รออยู่แล้วเดเทคือเข้ายากเหมือนกัน ไม่มีพื้นที่ให้เล่น ยังไงดีเจนกุลอฟยังเหลือ เอ จี คนนึงแล้วคิวคอนเฟิร์มก็อยู่ใกล้ๆด้วย
สองโอ้ยแล้วเกือบได้แล้วนี้เราเป็นเด็ดครับไปได้ดักแม่นะน็อกดาวน์ไปก่อนแต่น่าจะ reset กันได้ต้องดูว่าแล้วคือวงเนี่ยดีดไปหา
อุ้ย
MiTH กับเดเทเป็นที่เรียบร้อยนะสองทีมสามทีมตรงนี้เนี่ยต้องขยับเข้าวงกันหมดเลยครับ
ใช่ครับ
ปั๊ม first aid มาก่อนนะหูดูเป็นห้า kill ของริวแล้วเป็นห้า kill ของทีมนะโอ้ยเนี่ยสองลูกโอ้โห
โอ้โหอยู่ไม่ได้หนูลินบอกขอไม่อยู่ก็ได้ไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยเพชรเด็ด
แล้วเป็นเพชรเด็ด นะ
น็อกดาวน์ไปค่ะ
ต้องละ
ใช่ครับ
นี่แล้วเจคอบครับก็ปิดทางด้านของนูรินนะเป็น kill steal มาครับผมมุมนี้
เฮ้ยเกมนี้
ต้อง
MiTH นี่ steal kill ได้รัวๆแล้วก็ยิงเองได้ด้วยนะ
ครับ
เออซาพาลุยมาแล้วค่ะ วนกลับมาเจอกับ Attack All Around อีกครั้งหนึ่ง แล้วขึ้นรถมายอมโดนเลย
โอ้
โอ้โ
แล้วเจม
โห
ห
น้องเอโคซิตไปได้
รีบร้อนไปหน่อยหรือเปล่าครับผมตรงนี้และเป็นเพจเด็ดไปได้ริวตอนนี้กำลังจะเก็บงานและเรียบร้อยครับผมเจมาได้มาอีกหนึ่งคิวลงนานไปได้ริวมาตรงนี้ปู่ชิว
ครับ คิวซิลอีกแล้ว โอ้โห
ยังไงเอ่ยโอ้ยวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆ คิว ซี ก็ต้องวิ่งเหมือนกันครับผมกลายเป็นว่าสามทีมนี้ต่างคนต่างวิ่งครับแอตแทกออลาวส่งไกลๆอ้าวแล้วนอนแบบนี้เรียบร้อยโอ้โหนอนรอที่ห้องเธอฮะตรงนี้
อ้าว โอ้โ
บ
เอา
ห
อกเลยอ้าวหาย
แล้วปู่ชิว
อ้าวตอนแรก
สอง
position ดีสุดแต่ว่าเป็นเจมที่ peek มามุมนี้ แล้วอเลสไซกอนค่ะเรียบร้อยน็อกดาวน์
และเออซาพาลุยไปได้นะแจงกุลล้อมนะส่วนเจมาเอาเจขอบไปแล้วเอกูรูเตียไปได้เพชรเด็ด
เฮ้ย อย่าบอก นะ ว่าไม่มีใครสนใจเดเทดเลยครับผมตอนนี้
โอ้โหไฟกันยับเลยนะยังไง
โอ้โห โมเมนตัมเปลี่ยนเฉยเลยค่ะ และเอ็กคูลูเซียตอนนี้เหลือ สิบ เอช พี แล้วเออร์ซาพาลุยเรียบร้อยเป็นเจมปิดไปได้
อ้าว
คิว สี่
สองสองสองครับผมตอนนี้แท็กออราวเอ็ม ดี เอสแล้วก็เดเทดส่วนเดเทดเนี่ยตอนนี้ยึดกลาง play zone ไว้เรียบร้อยแล้วมีเนินรับอยู่ด้วยครับ
โอ้โหแล้วเตรียมชาร์จสุดเลยค่ะแฟลตเดินมาแล้วค่ะมองฝั่งทาง
โอ้โห
MiTH เอาไว้แล้วดักแมน reset เลื่อนมาได้
ไม่มี option แล้วนะตรงนี้สำหรับแฟด
เฮ้ยเห็นเอาแล้วดิแฟลชยังไงรอเล่นเนินค่อยๆเดินมาแบบนี้
ผู้ชิวล็อกซ้ายไว้ให้ก่อนครับผมโอ้ยเดินไม่สุดนะตรงนี้แฟดมาหา option หรือเปล่ามาหา
ฮึบ
option จริงๆแล้วมีไฟหนึ่งลูก
อ้าว
แล้ววงดีดไปหาทางด้านของเดเทรดด้วยฮะ
โอ้โห
บอกเลย
แลกไป หนึ่งคนนะในเฟสสุดท้ายคือคือนูริน
ครับ
ค่ะ
โอ้โหไปซื้อพื้นที่ดึงเป้าไปแล้วกลายว่าเพื่อนสองคนเล่นได้ยาวๆเลยครับ
ถูกต้องฮะแต่เหมือน MiTH จะเริ่มระแวงซ้ายมือแล้วครับผมเพราะว่าปล่อยพื้นที่ทางด้านซ้ายมานะ แล้วเฮ้ยเอาแล้วดิ Attack All Round ขึ้นรถมาแบบนี้ต้องดูว่าจะไปเล่นตรงไหนโมโลทอฟเปิดไปแล้วครับผมแฟลตเปิดจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟลตแฟลตไปแม่มาอีกแล้วแล้วแฟลตอีกทีหนึ่ง
โอ้เอา
ปาดขวามา หาไม่เจอ
เขายืนอีกมุมหนึ่งครับผมแฟดอีกลูกหนึ่ง
แฟดแฟดแล้วดักแมนยังไงตอนนี้แฟดเปลี่ยนมุมมาเล่นอ้อมฝั่งขวาโอ้โหแล้วมีพุ่มไม้ให้เล่นด้วย โอ้โหดักแมนจะรู้เปล่าว่าเขาอยู่พุ่มไม้นี้แล้วเดินมาแบบไม่ได้
เฮ้ยเราเดินมาเลย
เอา
เช็คแล้ว
ตาย
หาไม่เจอเรียบร้อยเป็นปูชิวยิงคอร์สมาครับแล้วเป็นแฟดถ้าเก็บงานไป
เรียบร้อย
โอ้โหแต่คือเมื่อกี้ ดักแมนก็หาไม่เจอเหมือนกัน
ใช่
แต่จริงๆถ้าไม่มีปู่ชิวเนี่ยผมว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีนะกลายว่าจังหวะนี้ครับผมที่เขายิงคอร์สกันอยู่ไหลมาแล้วเป็นไอกูเซียครับได้ปู่ชิวไป
อุ้ย
เปไปตรงนี้เจมโอ
เห้ลือหนึ่ง
ยเหลือหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับเป็นโลกนันหนึ่งสามครับผมไม่ได้ออราวกำลังจะได้ไก่เกมนี้ไปหรือเปล่าโลกนันได้กูเซีย
เฮ้ยยังมีโอกาสอยู่นะโรกนำไม้สองต่อหนึ่งค่ะแล้วจะ
อืม
reset เอสคูลูเซียขึ้นมาโรกนำไม้เปลี่ยนมุมมาเล่นฝั่งขวาแล้วอุ้ยเขาเห็นแล้วหรือเปล่าออกมาก่อนมีแฟลชมา
แต่คือการไหลลงไป ตรงนั้นของแอตแทกเรากลายว่าได้เปรียบเลยนะครับ
ใช่ฮะได้พื้นที่กลางวงไปก่อนนะค่อยๆสเปรย์มาครับผมลงนัน มี damage ติดไปแต่
ยังไม่ได้ ยังติดต้นไม้อยู่
แล้วยืนวัดเลยื
อ ม
โรกนานไม้เอายังไงดีหนึ่งต่อสามค่ะอ้อมมาเล่นมุมโล่งๆแบบนี้ขอปั๊มยาก่อนยังมีพุ่มให้เล่นแต่ว่า
วง มาแล้วด้วย
โอ้โหยอมเลยไหม
อ่ะแล้วขึ้นมาเรียบร้อย
เขาเห็นเรียบร้อย
Attack
Attack All
Attack all round
All Round คิวสุดท้ายเป็นของเอสกูเซียนะครับผมลุกขึ้นมาก่อนนะไม่งั้นถ้าเกิดว่าทางด้านของลก
Round ใช่ฮะ
Lately I've been high.